จ้า แจ๊สพิจิตรจ้า วันนี้ยี่สิบหกแล้ว วันสิ้นเดือน ไปรับเงินเดือนมาแล้ว วันนี้ก็ ทำ น้ำพริกผัดใส่หมู ทอดปลาทอดไข่ไอ้ทอดปลาเกลือ ต้มไข่ข้าวต้มมัด แล้วก็หุงข้าวแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้ห้าโมงก็เตรียมกินข้าว คอยเจ๊มา น้ำพริกผัดใส่หมูสับจ้ะ มีข้าวต้ม มีไข่โปรตีน มีปลา อาหารวันนี้ เดี๋ยวเจ๊ก็คงจะมาแล้วแหละ ใกล้แล้วแหละ โอเค ข้าวต้มมัด น้ำพริกผัด ปลา ไข่ต้ม โอเค โอเค